สวัสดีครับ ผมมิกเซอร์ครับ Pattern QM กับ Head and Shoulder มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนครับไปรู้เจาะแก่นแท้เลยของความแตกต่างและวิธีการใช้งานนะฮะ ผมได้ทำคลิปวิดีโออธิบายนะครับว่า QM คืออะไรนะครับสสรุปง่ายๆ ห้านาทีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็น อี พี ถัดไปนะครับ ซึ่งเราจะเอา Pattern QM เนี่ยมาบอกถึงความแตกต่างว่ามันมีอีก Pattern หนึ่งนะที่มันใกล้เคียงมากๆเลยครับกับ Pattern QM นั่นก็คือ Pattern Head and Shoulder ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบกันเลยครับว่าทั้ง Head and Shoulder และ QM เนี่ยนะครับ อันไหนเป็น Pattern ที่มีความชัดเจนนะครับในการทำลายเทรนมากกว่ากัน เพราะว่าสอง pattern นี้มันเป็น pattern ที่กำลังจะกลับตัวนะครับ หรือว่ากำลังที่ราคาเนี่ยเปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นขาลง หรือกำลังจะบ่งบอกถึงขาลงเป็นขาขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาอธิบายทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ไปบอกวิธีใช้ด้วยนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันดีกว่านะครับ
ขอคั่นเวลาสักครู่ครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่ยังไม่มีเทคนิคนะครับการเทรดคริปโตหรือกำลังเริ่มต้นที่จะศึกษาการเทรดคริปโตเนี่ยนะครับผมขอแนะนำคอร์ส The Ultimate Crypto นะครับคอร์สนี้จะทำให้ทุกคนนะครับรู้ลึกและเข้าใจโครงสร้างในตลาดคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดนะครับผมและมีเทคนิคนะครับที่สามารถเทรดได้ในทุกสภาวะตลาดเทรดทำกำไรทั้งขาขึ้นและขาลง ไม่พอแค่นั้นยังมี Community Trader ที่ทุกคนเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยน connection กัน หรือว่าเอามาทบทวนนะครับ เรื่องทั้งแนวความคิดจิตวิทยาการเทรดนะครับ หรือแบ่งปันแผนการเทรดนะครับ เพื่อ support กันและกัน เพื่อผลักดันให้ทุกคนไปถึงเป้าหมายการเทรดของแต่ละบุคคลได้นะครับ เป็นสังคมที่น่ารักอบอุ่นนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจจริงๆนะครับ ผมสามารถที่จะทักแอดมินนะครับได้ที่เพจ Facebook Mixer การลงทุนแห่งอนาคต หรือ ไลน์ แอด Mixer กิจฮารันนะครับ จะมีแอดมินนะครับคอยให้คำปรึกษานะครับ แล้วมาเจอกันนะครับในครอบครัว Mixer ครับผมยินดีต้อนรับครับ
Pattern QM เนี่ยนะครับผมได้บอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะนะครับว่าเป็นไงสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับรีบตามกลับไปดูเลยนะฮะ Pattern QM นะครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะนะครับอ่านะครับเกิดการทำลายโครงสร้างอย่างรุนแรงนะนะครับผมอธิบายไปตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะนะครับลักษณะแบบนี้เนาะเราก็จะเทรดนะครับโดยการที่รอราคาย้อนกลับมาที่หัวไหล่ด้านขวาเราคาดการณ์ว่ามันจะเกิดหัวไหล่ด้านขวานะครับรอย้อนกลับมานะครับแล้วก็กด sell บริเวณนี้นะครับโอเคนะแต่ทีนี้ครับมันมีอีก pattern หนึ่งก็คือ pattern head and shoulder เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับคือราคาเนี่ยนะครับวิ่งเป็นเทรนขาขึ้นเหมือนกันนะเหมือนกับคล้ายๆ QM เลยวิ่งขึ้นไปปุ๊บเนี่ยแต่ความแตกต่างเขาทุกคนสังเกตนะครับความแตกต่างของเขาคือราคาจะไม่ได้ทำ lower low เลยทันทีครับแต่ราคาเนี่ยนะครับจะอาจจะมากลับมาตรงนี้ก็ได้ นะครับ อาจจะกลับมาตรงนี้ก็ได้นะ นะครับ และราคาก็วิ่งขึ้นไปไม่สามารถทำ high สูงกว่า high เดิมได้ และก็ราคาค่อยๆทำ lower low นะครับ ช้าๆนะ ช้าๆนะนะครับ Pattern QM เนี่ยราคาเนี่ยอยู่ดีๆทำ lower low ทันทีเลยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยจะไม่ทำ lower low เลยทันทีครับ แต่ว่าราคาอาจจะยกแบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะแตะตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วค่อยขึ้นไปทำ swing high และค่อยทำ lower low ครับ ซึ่งสรุปง่ายๆคือ QM เนี่ย Pattern QM เนี่ยเขาสร้างหัวไหล่ซ้ายไว้ และคาดการณ์ว่าราคาจะขึ้นไปทำหัวไหล่ขวา โอเคไหม แต่ว่า Pattern Head and Shoulder ทำหัวไหล่ซ้ายแล้ว และก็เห็นหัวไหล่ขวาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งจุด sell เนี่ยนะครับ มันจะแตกต่างกันนะครับ ก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ย QM เนี่ยมันจะ sell แถวๆอะไรฮะแถวๆเส้นเขาใช่ไหมนะครับเขาตรงนี้เขาเรียกว่า คิว เอ็ม แอล หรือว่า Quasimodo Line อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมเราจะให้ทั้งกรอบบริเวณนี้ครับเป็นจุด sell ครับ Pattern Head and Shoulder นะนะครับ ซึ่งสอง pattern นี้นะครับรวมๆแล้วเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกัน แต่ว่าการใช้งานเนี่ยมันจะแตกต่างกันนิดนึง ซึ่งผมจะบอกว่า Pattern QM เป็น pattern ที่บ่งบอกถึงการกลับตัวที่รุนแรงกว่า Pattern Head and Shoulder ครับ เพราะ Head and Shoulder เนี่ยนะครับมันมีความลังเลในการทำลายโครงสร้างเทรนของตัวเอง ฉะนั้น Pattern QM นะครับเมื่อก็ตามที่เราเจอเนี่ยนะครับมันบ่งบอกถึงการทำลายโครงสร้างของตัวเองอย่างรุนแรง ฉะนั้นคือถ้าพูดถึงการกลับตัวแล้ว QM เป็น pattern การกลับตัวที่ชัดเจนที่สุดนะครับและมี win rate ที่สูงกว่านะครับเมื่อเทียบกับ Pattern Head and Shoulder โอเคไหมฉะนั้นนะครับสรุปแล้วคือ Pattern QM เนี่ยนะครับมีความที่ชัดเจนมากกว่า แต่ผมพยายามเอามามามา adapt ให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยเนี่ยความแตกต่างมันมีลักษณะแบบนี้นะ แล้วควรจะไปปรับใช้ยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูกราฟจริงของ Head and Shoulder นะ โอเคนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่านะครับว่าคลิปวิดีโออะไรนะครับ นี่นะครับ สรุป Pattern QM ใน ห้า นาทีนะครับ ชื่อนี้เลยนะฮะ Pattern นี้นะนะครับผมประมาณนี้อ่ะทีนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าลักษณะหน้าตาของมันเนี่ยนะครับเป็นยังไงกับกราฟจริงนะครับผมลักษณะของ Head and Shoulder นะนะครับ Head and Shoulder หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ราคาเนี่ยตรงนี้เป็นสวิงนะครับ ตรงนี้เป็นสวิงอ่าราคาเนี่ยทำ swing high เนาะนะครับ swing low นะ ทุกคนดูดีนะครับ swing low นะครับ swing high ครับ swing low ฮะ swing high ครับ เห็นไหมดูนะ แล้วก็เห็นไหมฟึบ ยก และลง อ่า นะครับ อ่ะ ผมทำให้เห็นชัดๆนะ เห็นไหมฮะ ราคาทำหัวไหล่ซ้ายนะครับ และหัวไหล่ขวาเรียบร้อย แล้วค่อยทำเลยฮะ หลุด โครงสร้างของตัวเอง เราได้กรอบอะไรครับ กรอบ sell ตรงบริเวณจากนี้ถึงตรงนี้ เห็นไหม ราคาวิ่งไปแตะนะครับ ตรงนี้เลยเปี้ยง นี่คือ bitcoin นะครับ นี่คือกราฟ bitcoin นะครับ แตะปุ๊บและลงเลย เห็นไหม อันนี้คือ pattern head and shoulder ครับ เห็นเห็นไหมครับว่า ราคาเนี่ยมันไม่ได้แตะแล้วลงทันเลยทันที คือราคามันอ้อยอิงก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับขึ้นไปแล้วค่อยลง แต่ถ้าเป็น pattern QM เนี่ยนะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันเป็น pattern ที่เห็นความรุนแรงเลย คือแบบว่าราคาหลุดตรงเนี้ย คือทำเปี้ยงลงมาเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งของฝั่งขาขึ้นกันบ้างนะครับ ก็คือแบบนี้ฮะ นี่ ราคาเนี่ยนะครับ ส่งทำ swing low ยกขึ้น แล้วก็ทำ lower low สังเกตไหมราคาเห็นไหมฮะ โดยปกติแล้วเนี่ยแทนที่ตรงสวิงเนี้ยจะต้องทำอะไรครับ high high ทันที แต่ว่า pattern head and shoulder ลงมาก่อนฟึบแล้วค่อยวิ่งขึ้นไปทำสวิงใช่ไหมฮะ แล้วเราก็รอราคากลับมา แล้วค่อยเทรดครับ ซึ่งตรงนี้คือจุด buy นี่ เห็นไหมอันนี้คือ pattern head and shoulder ในการปรับใช้นะครับ โอเคไหม ซึ่งนะครับผมเนื้อหาเนี่ยนะครับเนื้อหาทั้งหมด แต่ว่าผมอาจจะเน้น pattern QM มากกว่า เพราะว่า pattern QM เนี่ยมันเป็น pattern ที่บ่งบอกถึงการทำลายโครงสร้างอย่างรุนแรง และมี win rate ที่สูงนะครับ ซึ่ง pattern QM นะครับเป็นหนึ่งในเทคนิคนะครับที่ผมใช้นะครับผมซึ่งนะครับมันเป็นเนื้อหาหนึ่งนะครับเป็นเป็นเนื้อหาการเทรดหนึ่งครับของ Course The Ultimate นะครับของ Course The Ultimate เลยนะครับผมที่ผมเอามาบอกนะมันคืออีกหนึ่ง setup นะครับและหนึ่งวิธีการเทรดนะครับผมที่อยู่ใน Course The Ultimate นะครับซึ่ง Course Ultimate เนี่ยมันจะมีตั้งแต่ pattern ในรูปแบบต่างๆ เลยเทรด setup เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมที่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำกำไรได้สำหรับใครที่ยังไม่มีเทคนิคนะครับสามารถที่จะเรียนใน YouTube ช่องนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าอยากจะได้ทางลัดนะครับก็สามารถที่จะทักแอดมินไปที่ช่องทางเพจนะครับ Mixer การลงทุนแห่งอนาคต หรือจะ add ไลน์แอดนะครับ Mixer Krisharlan ก็ได้เหมือนกันสำหรับใครที่ต้องการทางลัดนะครับ แนะนำเลยนะครับโอเคเนาะสรุปก็คือเราจะเน้นนะครับเล่นใน pattern QM มากกว่าโอเคไหมนะครับและทุกคนนะครับผมสำหรับพี่คนไหนนะครับที่อยากที่จะได้ช่องทางการติดตามหรือก็หรือนะครับเทคนิคต่างๆนะครับที่รวดเร็วแบบสรุปสั้นๆเลยนะครับ สามารถที่จะติดตามในช่อง TikTok นะครับ Mixer Krisharlan ได้เลยนะครับ search ปุ๊บเนี่ยแล้วก็กดหัวใจนะครับ หรือว่ากดแชร์เนาะนะครับสำหรับพี่คนไหนนะครับที่อยากจะขอแผนเทรดนะครับ อยากที่จะมีมุมมองการเทรดอื่นๆนะครับ ผมก็สามารถที่จะติดตามนะครับ ในช่อง Mixer การลงทุนแห่งอนาคตนะครับ อย่าลืมที่กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์กันด้วยเนาะนะครับ และพี่คนไหนนะครับที่เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยนะครับได้สร้างนะครับเนื้อหาต่างๆในช่อง YouTube เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ใครเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะสามารถที่จะกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกดกดกระดิ่งนะนะครับ เพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยครับได้ไม่พลาดนะครับในการที่อัปเดตคอนเทนต์รวมถึงอัปเดตเทคนิคใหม่ๆที่ผมจะเอามาให้กับทุกคนนะครับรวมทั้งแผนการเทรดเจ๋งๆด้วยนะจะได้ไม่ตกรถด้วยเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ทุกคนมากๆเลยครับผมสวัสดีครับ